ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีความกตัญญูกตเวทีทั้งหลาย นึกถึงคนที่แก่ชราคาใด ต้องนึกถึงคำว่า มาตาปิตุอุปฐานังเอตัมมังกรมุตตมัง การดูแลผู้ ชื่อว่าบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่ง หรือความเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี สองอย่างที่เราต้องเข้ามาอยู่ในใจเสมอเสมอ บุคลาธิฐาน ก่อให้เกิดความปีติใจอย่างหนึ่งก็คือว่า เห็นคนผู้มีความกตัญญูกตเวที มากต่อมาก หนึ่งในคนผู้มีความกตัญญูกตเวที ต้องมีคุณอ่อนอนง เสมอเสมอ คุณอ่อนอนง ดูแลคุณแม่อย่างดีที่สุด แม่ทำงานหนัก ตั้งแต่สมัยเป็นสาวๆ ปวดเมื่อยก็กินยาแก้ปวด นอนดึก ทานอาหารมักมีรสจัดค่อนข้างเค็ม พออายุมากเข้ามันจะมีผลเกิดขึ้นก็คือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคไต ไตไม่ค่อยจะดีนัก ต้องล้างไตอย่างสม่ำเสมอ แต่หนึ่งในความประทับใจที่คุณแม่มีอยู่ ทำให้เหนือความเจ็บปวดคือความกตัญญูของลูก จะมีแม่คนไหนบ้าง โชคดี เช้ามีลูกคอย ล้างหน้า แม่แปรงฟันก็คอยยืนดูแลอยู่ ล้างหน้าดูแลอยู่ อาบน้ำดูแลอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นหวีผม ผัดหน้าทาแป้ง ลูกคอยดูแลทุกขั้นตอน เขาจึงบอกว่าลูกนี้ เป็นทุกอย่างของชีวิต คุณแม่บังออนไมตรีเวชก็เช่นเดียวกัน ผู้หญิงมีบุญ ท่านคงมีความปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด ลูกของท่านดูแลเสมอไม่ขาด และเข้าไปอยู่ในใจตลอดแม่คิดอะไรอยากได้อะไรอยากกินอะไร อยากอยู่กับใคร อยากอยู่กับคนดูแลคนไหน รู้ใจแม่ที่สุดเลย อาหาร อาหารเช้าอาหารกลางวัน จะทำธุรกรรมธุรกิจอย่างอื่นต้องดูป้อนข้าวแม่แล้วก่อนให้เรียบร้อย มีความรู้สึกเป็นสุข ที่ได้ดูแลแม่อย่างนี้ทุกวัน แม่ก็มีความรู้สึกเป็นสุขคุณแม่บังออนก็เป็นสุข คุณออนงก็เป็นสุข เหมือนว่าโลกนี้ เกิดมาซึ่งอิงอาศัยซึ่งกันและกัน ภาพของความกตัญญูกตเวทีของผู้หญิง นามว่าอ่อนอนง กับภาพของผู้หญิง ที่มีบุญนาม ซึ่ง มีนามว่าคุณแม่บังออนไมตรีเวช ปรากฏขึ้นในใจอย่างสม่ำเสมอสม่ำเสมอ นึกในใจ อารัธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ขอให้คุณแม่บังอ่อนแข็งแรงอย่างนี้ มีความสุขอย่างนี้ ขอให้คุณอ่อนอนงประสบความสำเร็จในชีวิต มีสมบัติจักรพรรดิ หยิบจับไม่พอง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นพองเป็นทอง ค้าขายร่ำรวยอย่างนี้เสมอเสมอ เพราะความเป็นที่ให้เป็นผู้ให้เพราะความกตัญญูกตเวที มีแม่เป็นที่เคารพ มีแม่เป็นที่รัก ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี